เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับเช่นเคย MG Exodus
ตอนนี้ยางแตกหลอนึงแล้วว่า
ตัวแรงไปแล้วจ้า
เหี้ยอย่างแรงเลย
ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอกดไลค์ให้ถึง 18 ไลค์สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับไปดูคลิปกันเลยวันนี้เราก็จะมาขี่รถม้ายูนิคอร์นนะครับผมสีแตกต่างชัดเจนสีแบบเด่นจัดมายูนิคอร์นไปป่วนเมืองกันนะครับอยู่กับพี่แจ็คหรือพี่กาลิน1412นะครับผม ขอแพนด้าคันไหนอ่ะขอแพนด้าคันไหนอ่ะ
คันเหลืองคันเหลือง
พี่รู้พี่จะทำอะไรไว้ MG
พี่จะทำอะไร
จกปูนน่ะโลกไม่จำแม่งน่าเบื่อแล้วเดิมๆละ
พี่ทำอะไร
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอารถคันนี้เนี่ยไปห่อศพเป็นไง เอาว่า
พี่เหรอเอ้ยมันซ้อนกันได้ป่ะพี่มันขึ้นได้สองคนป่ะพี่ลองดิ
เฮ้ยรอดิ ขึ้นมาพี่บวกด้วย อันนี้ก็อยู่กับนายกแพนด้านะครับวันนี้นายกแพนด้าจะพาเราไปไหนฮะ
ในแพนด้าใจเย็นนะครับ
แพนด้าจะพาเราไปไหนครับวันนี้ แล้วมันยิงรอได้ป่าวะ
ยิงไม่ได้มั้งพี่
ไม่ใช่เหินนะน่าจะเราเหินนะ
พี่ไกซัดไง
เคยเล่นนี่ป่ะเคยเล่นแบบรถโกคาร์ทป่ะบัมมาบัม เอาเข่ามาชนกันป่ะ
โอ้โหเบรกนิดเดียวก็ไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยพอไม่ได้ตั้งใจชนกันยากจัดอุ้ย
เหี้ยมันทำไมเลี้ยวยากจังวะ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยไป ได้เวลาแล้ว
ไปในเมือง
Let's go
อีกทางหน่อยน้องตัวแรงมา
เฮ้ยดูไอออนดิ เหี้ยแล้วอย่างเหี้ยเลยเนี่ย
แพนด้ากูอย่างแว้นเลย
เฮ้ยพี่อย่าเบรกนะพี่ขี่อ่ะ
อุ้ย
เออจากตอนนี้ยัง
ไม่อยาก
ไอ้ยังไงชนเจวะโอ้ยขอโทษแทนน้องๆผมด้วยนะครับวันนี้รถแรงครับ
หนูอยากได้อ่ะ
สวัสดีครับ พี่มากับรถแรงนะ
พี่มากับรถแรง เออ ไปแฟนพี่มาเดี๋ยวพี่ให้เลยอ่ะ บอกเราพี่กันดีน้อง อ๋อเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้
ได้คืน
ไม่ได้ไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลยไปฟาร์มก่อนเดี๋ยวให้
ไปฟาร์มก่อนถ้า หนูฟาร์มแล้วหนูเพิ่งไปคนแรกมา
เอาเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันนะ เราชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อโมจิค่ะ
นะครับโมจิ
โอเคค่ะ
มายูนิคอร์นสีชมพูเลยเย้ย
เจอกันครับ แรงมาแรงมา โอ้
รถใหญ่มาแล้วรถใหญ่รถโตไปแล้วเว้ย
เรือเต็มระบบมาแล้วจ้า งงอ่ะเออแล้วงงอ่ะ เรื่องรถอะไรวะ
จะผ่านรถผม
สวัสดีครับหลวงพี่หลวงพี่จำได้ไหมหลวงพี่ติ่งเงินผมมา5,000น่ะ
ไม่มี
เอาหลวงพี่เมื่อไหร่จะจ่ายอ่ะ เอาก็ที่ผมพาจกปูน่ะแล้วหลวงพี่ก็เกมอ่ะแล้วผมก็ หาหลวงพี่ไม่เจอแล้วหลวงพี่ต้องจ่ายตังค์นะ หลวงพี่ว่าหลวงพี่จะเอ่อไหมครับหลวงพี่
ไม่เออหรอกหลวงพี่เชื่อมั่นในตำรวจเมืองนี้
สวย
หลวงพี่
เชื่อแล้วไงรถคว่ำ
เป็นวัดล้างแน่นอน
รถกากๆอย่างนี้จะมีแล้ว
หลวงพี่ปากแซบ หลวงพี่มีบทสวดสักบทสวดไหมฮะ เอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
หลวงพี่ทำอะไรอ่ะ
หลวงพี่เด้งศพหรือเปล่า เร็วพี่เร็วเร็วพี่ เกมพี่เกม
เดินแป๊บนึง
ชิบหายแล้ว
มาแล้วครับ เชื่อมีล้อแตกด้วยสัตว์
ไปไหนแล้ววะ
มีล้อแตกด้วย
จุกพี่จุกจุกจุก
รถมันบักรถมันบัก เมื่อกี้มันคว้ามาอีกอย่างเลยอ่ะเกินไป
เข้าวอรวมเข้าวอรวมเข้าวอรวม ซอยไฟแน่
พิมพ์อุ้ยโอ้โหตำรวจบัมกูไม่เอาทรงกันเลย
มาแล้วเชื่อตอนเรามาเป็นร้อยเลย
พี่อยู่ไหนบอกผมด้วยนะผมจะไป
ได้อยู่ตรงอันเนี้ยเหินโอเวอร์อ่ะ น่าจะไปได้ป่าวะ รอดิ
ได้เลยเหรอ เฮีย
สวยสวยสวย
พี่ไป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 โอ้ ชิบหาย
เปิดไม่ได้แน่ MG
ใช่พี่ จรวดทางเลี้ยว
ไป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  ต้องไปตรงละ go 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 let's go
เป็นไรพี่เจอผม
ไปไปไป เอ้ยเชี่ยสบาย
พี่
ไม่เอาตรงเลย
หลวงพี่ดิ้นไงพี่
เอ้ยใจเย็นอย่าพึ่งโอ้โหหลายเกิน ไปไปไป โอ้โหเชี่ยยางแตกไอ้แจ็คยางแตก ไปไปไป
พี่เอาคันผมไปเวลาเดี๋ยวอ่ะ
เออต้องเทรดต้องเทรดต้องเทรด เชี่ยยางแตกหรอนึงแล้วว่า
แรงไปแล้วจ้า
เรื่องอย่างแรงเลย ไว้ครับหลวงพี่จ่ายมาก่อน5,000อ่ะ เรื่องแล้วอย่างแรงอ่ะ มีแผนสำรองไหม MG
ไม่มี
เอ็งสลับรถกับพี่แป๊บดี
ได้ไม่เรา ต้องหลุดตาก่อนหลุดตาก่อน
นี่ไง
อะไรพี่
พี่แอบพุ่มสลับ พี่แอบพุ่มมานี่ไงในพุ่ม
ไหนวะอ๋อเห็นละ
นี่ไงลงรถลง
ตามสนองเลยจ้า
ไปพี่ไป
เอาแล้วมันไม่ขึ้นให้อ่ะ ไปดิ ไป ขอแผนสองขอแผนสอง เอ้ยหลวงพี่อันเดอร์ฟักอัพ
หุ้ย
ได้ครับตัวได้เลยใช่ไหมครับ
ตำรวจยิง
มา
ได้เลยครับ
กี่วิธีครับ
คุณเห็นตูดไม้ไหมมันจะมีรูอยู่อะจริงๆตรงนั้นอะ
โอเคครับ
อ๋อที่เติมลมเหรอครับผม
ใช่ ยิงตรงนั้นปุ๊บมันจะแตกสี่ล้อเลย
โอ้
แต่ต้องแม่นหน่อย
อะไรบ้างครับเนี่ย อันนี้มีแค่นี้พอเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวตามมาให้ครับสักครู่ครับ
ไม่ไหวนะครับถ้าเกิดมากระปิกกระป๋อยแบบนี้ไม่ไหวนะผมบอกเลย
ไป go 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 go
ผมโชว์เองพี่เดี๋ยวผมโชว์เอง
ไป
ผมบอกเลย
ได้ครับ
ไป นี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยไปไงสั่งเห็นพี่สั่งปะ
เห็นพี่เห็น
เห็นพี่
เห็นพี่
ไอ้เหี้ย PG แบบ 100% ไประวังระวัง
เจอเฮิร์นนี้
เองก็รู้ฟังก์ชันอะ
ฟาบป้าบโอ้ย
แคปล็อก เพลงอัพอะเพลงอัพอะอยู่ทำอะไร
เย้
เรามีแผนสองเสมอ
โอ้ตำรวจโอ้ดักหน้าอย่างเงี้ยดักหน้านะอย่างเงี้ยไม่เอานะอย่าใจเย็นนะไม่เอานะ
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะ
ต้องได้ขึ้นนะครับภาพยิงอย่างครับไปครับไปครับ let's go let's go จุกเลยจุกเลยจุกเลยแค่นั้นแหละ
ได้พี่จัดไป
เยี่ย ไม่พอก็มาวะ ยังดูดิแม่งแบบ ลงทุนจัดงานนี้โอ้โหเอาว่ะสายจุกมันรอดได้มันรอดได้ ต้องยิงคนขับครับยิงคนขี่หลังยังไงก็ไม่ล้ม มันมีรูให้รอดมันมีรูให้รอด เห็นรูรอดปะ
ก็ตำรวจบัมอีกแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้นะครับอย่างนี้ เชียร์อะไรไงมีเทคนิคมีเทคนิค สวยสวย ซ้อมเปล่าซ้อมเปล่า เอากล่องซ่อม
วาย
กล่องซ่อมพระเจ้าเองรู้จักปะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮลวี รัน
อุ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วจนเต็มเลย
เนี่ย
แบบนี้ต้องซ่อมแล้วล่ะแบบนี้ต้องซ่อมแล้วล่ะ
เท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่
300 330พี่
พี่ว่าความ
เฮ้ย
เออ
หลุดร้อยพี่อันนี้หลุดร้อยพี่อันนี้หลุดร้อย
สวยสวยเทคนิคใหม่ ไปต่อ
พี่ดูหน้าม้าก่อนพี่ยับยุยีหมดอะ
เฮ้ยสวยใช้ความผิวไหวคันเล็กๆให้เป็นประโยชน์ สวยสวย สวยสวยชิบหายแล้วไง ตีทำไมวะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เป็นแผนพี่เป็นแผนเป็นแผน
สวยสวย ไปจุกจุกจุกตามซอกตามซอย สวยครับสวยครับ เหมือนสกอยเองเลย เวลาโยกสวย
พี่ยังแตกอยู่นะพี่ตอนนี้แตกสี่ล้อเลย
ยางแตกจริงปะเนี่ย
ไปไม่เป็นเลยครับจังหวะนี้
เอาไปดีวะไปดีวะ
ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย
เชื่อแล้วหมดทางแล้ว
โอ้โหเฮียเลี้ยวก็ไม่ได้
เลี้ยวไม่ได้เลย
โอ้
ครับครับ
ร้อยเกียร์
ต้องบอก
คันนี้ก็พาทิ้งไปเลย มันจะพาได้
เฮ้ยเฮ้ยผมติดอยู่
มันจะพาได้ไหมนี่
ละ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  โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยคุณแจ็คไม่ได้ใส่กุญแจมือคุณแจ็คเดินได้ปกติครับ
โอเคผมเดินไปดีกว่าไปให้พี่ไป คือรถตำรวจ
จับอีกคนด้วยอีกคนด้วยอีกคนหนึ่งสมรู้ร่วมคิด
แต่ละคน
แล้วนายกแพนด้าไม่โดนเหรอ
ฮะ
นายกแพนด้าไม่โดนเหรอครับ
นายกแพนด้านายกแพนด้า
ต้นคิดเลยนะต้นคิดเลยนะ
จะไปตามหาเขาจากไหนวะเนี่ย
ต้นคิดเลยนะไม่โดนอันนี้ผมไม่ยอมนะไม่ยอมความนะ อันนี้ผมไม่ยอมความนะ
แล้วผมจะไปตามหาเขายังไง
ธรรมนะครับ
ประกาศจับเลยครับนายกแพนด้า
เดี๋ยวรถคันนี้เดี๋ยวผมยึดไว้เป็นของกลางนะครับเพราะว่ารถเถื่อน
อย่างนี้ผมมันไม่ยุติธรรมนะครับสำหรับผม
ยึดรถยึดรถยึดรถ
หัวหน้าไม่โดนแต่ลูกน้องโดนอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์นะครับแบบเนี้ย
เฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยรอดไอ้สัส holy shit
พี่ช่วยผมด้วยพี่ช่วยผมด้วย